อึ้ง ตระกูลดาราสาวหมื่นล้านเป็นเจ้าภาพทำบุญ 20 ล้านบาท นับว่ารวยแล้วก็ใจบุญกันทั้งครอบครัว ครอบครัวของนักแสดงสาวเอวา ปวรวรรณ วีระภุชงค์ ทายาทเศรษฐีธุรกิจยาชื่อดังของไทย เราจะเห็นคอนเทนต์ดีๆของเอวามากมาย และสุดเธอก็เผยเรื่องราวผ่านในอินสตาแกรมที่ได้ไปทำบุญเป็นเจ้าภาพกฐิน และสมทบทุนสร้างอุโบสถวิหารหลวงพ่อโต ซัมปอกง ณ วัดจีน ปอเอง ซัมปอกง อำเภอดำเนินสะดวก โดยบอกว่าครอบครัววีระภุชงค์และบริษัทไทยนครพัฒนา ผู้ผลิตทิฟฟี่ แอนตาซิน ซาร่า นีโอติก้าบาล์ม ไดฟิลีน และอื่นๆ ได้เป็นเจ้าภาพกฐินและร่วมสมทบทุนสร้างอุโบสถวิหารหลวงพ่อโตซัมปอกง ณ วัดจีนปอเอง ซัมปอกง อำเภอดำเนินสะดวก บ้านเกิดของคุณปู่ จังหวัดราชบุรี เป็นจำนวนเงิน 20,209,276 บาท เอาบุญมาฝากแฟนคลับเอวาที่น่ารักทุกคนนะคะ อนุโมทนาสาธุร่วมกันค่ะ ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับชื่นชม และร่วมอนุโมทนาบุญจำนวนมาก